จากหน้าไพ่นะคะ ก็จะมีดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะ น้ำกรกฎมีน พิจิกนะคะแล้วก็มีเป็นเอ่อลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะคะครบ สิบสอง ราศีนะ เด่นเด่นจะมีแค่วันพฤหัสนะคะคือ Wheel of Fortune นะคะจากอันนี้หน้าไพ่นะ หนึ่งเหรียญนะจะมีการเริ่มต้น ใหม่นะคะคือการงานการเงินหรือว่าความสัมพันธ์ก็ได้นะแต่เริ่มจากเล็กๆนะคะหนึ่งเหรียญอันนี้มี Page of Cups กับเป็น Page Pentacle นะแสดงว่าเขาเด็กกว่าคุณแน่นอนนะคะมีทั้งอยากจะเข้ามามอบถ้วยนะคะแล้วก็มีความจริงจังเล็กๆอยู่นะคะเป็นเหรียญนะคะเริ่มต้นเล็กๆก่อนนะน่าจะมีเด็กมาชอบนะแล้วก็ Page of Cups นี่คือจะมาเด็กเข้ามานะก็อันนี้ก็ Knight of Cups ก็เหมือนกันนะนี่แทนไพ่เพศ แอล จี บี ที นะถ้า Knight of Cups เนี่ยจะเป็นไพ่แบบจีบนะคะแต่ว่ามันมาขยายด้วย King of Swords นะคะก็คือคนนี้อาจจะเป็นพ่อม่ายหรืออาจจะคืออายุน้อยกว่าคุณแต่เป็นพ่อม่ายค่ะหรือไม่ก็ด้วยบุคลิกลักษณะนิสัย ถ้า King of Swords จะเป็นคนที่ขี้หึงใจร้อนมุทะลุปากเสียอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่า เอ่ออืมเรียกว่าเป็นคนพูดจาไม่ค่อยเพราะค่ะ แต่ว่าเวลาเข้ามานี่ จะมาเอาชัยชนะเลยนะคะหกไม้เนี่ยเป็นลักษณะของถ้าทำงานก็คือประมูลงานอะไรอย่างเงี้ยจะสำเร็จสมหวังนะเหมือนพวก นักกีฬาชัยชนะได้เลยอันนี้ก็จะหมายถึงเขาอยากจะเอาชนะใจคุณนะคะก็เข้ามาจีบนะคะเด็กกว่านะคะแล้วก็มีสถานะอาจจะเป็นม่ายอยู่นะคืออาจจะอายุน้อยกว่า แต่ว่าเคยแต่งงานมาแล้วก็ได้นะ หรือด้วยลักษณะนิสัยที่พูดไปแล้วนะก็คือเป็นคนขี้หึงแล้วก็ใจร้อนปากเสียนะคะค่อนข้างจะ ทำอะไรรวดเร็วฉับไวนะคะอันนี้ก็จะเป็นการเข้ามาขอโอกาสนะคะ เพราะว่าณตอนนี้เขาอาจจะ ห้าเหรียญมันมองได้สองอย่างนะก็คือหมายถึงขาดเงินหมุนเงินอยู่ก็ได้นะต้องการคนมาช่วยเหลือนะคะหรืออันนี้ปกติเนี่ยห้าเหรียญคือเหงาอยู่ค่ะโดดเดี่ยวโสดอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ก็เป็นแนวเด็กดื้อนะคะ ก็จะเข้ามาขอโอกาสนะคุณกับเขาอาจจะรู้จักกันจากการเงินการช่วยเหลือกันมาก่อนนะคะ Wheel of Fortune นะเป็นเรื่องของ กงล้อโชคชะตานะก็คือ เอ่อเป็นเรื่องของพัดมานะก็เป็นคู่กันนะเพราะว่า เป็นคนที่เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันก็ได้นะ ถ้าหกถ้วยเนี่ยไม่ได้หมายถึงคนรักเก่าอย่างเดียวแต่จะหมายถึงว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันรู้จักกันมาก่อนนะคะ ก็มา spark กันเองนะแล้วก็นี้สี่ไม้เป็น ปลายทางนะได้ไปถึงแต่งงานเลยนะลงหลักปักฐานนะ มีพลังงานไพ่คู่ twin flame นะคะสี่ไม้นะก็คือหนึ่งหนึ่งสองสองนะเป็นเรื่องของ ล้อโชคชะตาค่ะก็คือเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็น destiny นะเป็นคนที่ใช่นะหรือมีเวรกรรมวิบากกรรมร่วมกันนะก็เลย พัดมาให้เจอกันนะคะแต่ว่าได้ลงเอยนะคะเพราะมีสี่ไม้นะก็จากหน้าไพ่รวมเป็นประมาณนี้